มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจสันยังประกาศเลื่อนงานแต่งอย่างไม่มีกำหนดค่ะ เพิ่งจะมีข่าวดีนะคะกำลังจะจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 และได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสวยๆ มาให้ชมกันเมื่อไม่นานมานี้นะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มเจสันยังและก็แฟนสาวนอกวงการอย่างน้องอีฟ แต่ว่าจู่ๆก็ต้องประกาศเลื่อนงานแต่งออกไปกระทันหันอีกคู่หนึ่งค่ะ โดยล่าสุดนะคะหนุ่มเจสันยังได้ออกมาประกาศทางอินสตาแกรมส่วนตัวถึงกำหนดการแต่งงานที่ต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะ และจำเป็นต้องทำการมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและก็ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดการเพิ่มของการแพร่กระจายของโควิด -19 นี้ค่ะเจ้าตัวจึงได้ปรึกษากับทางผู้ใหญ่และขอเลื่อนงานมงคลสมรสของตนเองและก็แฟนสาวออกไป จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้เจ้าตัวก็ขอกราบอภัยทุกๆท่านที่เตรียมตัวไปร่วมงาน รวมถึงทีมงานและก็สถานที่ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ว่าที่บ่าวสาวจะมีกำหนดการใหม่เมื่อไหร่นั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณเจสันยังและขอขอบคุณสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ